สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ทำงานอยู่ต่างแดนในทุกประเทศเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้มีรถแทรกเตอร์มานำเสนอพี่น้องอีกคันนะครับเป็น มิตซูบิชิ GX สามสิบหก เอ นะครับ มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ อุปกรณ์มีมีแต่ใบดันนะครับอุปกรณ์มีแต่ใบดันนะครับยางหลังนี่อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเครื่องดีอยู่นะครับรถเครื่องดีนะครับระบบเกียร์ก็ทำงานปกตินะครับระบบไฮดรอลิกไวนะครับ ก็ ราคาขายนะครับราคาขายทางร้านขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับมีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ เป็นสามสิบหกแรงนะครับเป็นสามสิบหกแรงนะครับ รถทำงานได้คล่องระบบโฟร์ทำงานปกตินะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ทางร้าน จะ ปรับปรุงแก้ไขให้ก็คือตรงที่ ปั๊มโซปั๊มโซล่านะครับทางร้านจะแก้ไขปั๊มโซล่าโซล่าให้นะครับถ้าเกิดพี่น้องจะเอาไปแก้ไขเองก็ได้นะครับราคาก็จะลดลงมาอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ทางร้านแก้ไขให้ ก็หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีจุดรั่วซึม จุดรั่วซึม พวกซีลนะครับพวกซีล มีจุดรั่วซึมอยู่นะครับ อะไรนะครับอะไรเราสั่งที่ศูนย์มิตซูบิชิได้เลยนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงว่า กลัวเรื่องอะไรนะครับมิตซูบิชิเขามีศูนย์ของเขาอยู่นะครับเราจะสั่งอะไรทุกวันนี้สั่งวันหนึ่งสองวันถึงแล้วนะครับ เครื่องดีนะครับควรไม่มีขาวนะครับแต่มีปัญหาแค่ปั๊มปั๊มโซล่านะครับปั๊มโซล่าแค่นั้นเองนะครับ ที่สตาร์ทติดยากหน่อยนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนลูกปั๊มใหม่ก็หายนะครับก็จะสตาร์ทติดง่ายนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้ไม่มีผานนะครับถ้าเกิดพี่น้องจะเอาผานเพิ่มก็จะได้เพิ่มตามผานที่พี่น้องจะเอานะครับพี่น้องจะเอาผานสี่ก็ได้หรือจะเอาผานพวนก็ได้แต่ว่าก็จะได้เพิ่มราคานะครับ เพิ่มก็เพิ่มอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องจะเพิ่มเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับ ก็มีนะครับ รถวิ่งดีนะครับวิ่งดี นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็ มาทดลองขับได้นะครับมาทดลองขับได้นะครับที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านหนองกวางทองนะครับ นี่คือเกียร์ slow นะครับ slow slow สอง slow สาม slow สี่นะครับทุกระบบพร้อมใช้งานนะครับระบบ พี ที โอ ก็พร้อมใช้งานนะครับรถยังสวยยัง ยัง ยังน่าเอาไปใช้งานอยู่นะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ รถมันมาเฉพาะใบดันนะครับรถมันมาเฉพาะใบดันนะครับเราก็เลยขายเฉพาะใบดันนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องอยากได้ผานเพิ่มนะครับอยากได้ล้อเหล็กอยากได้โรตารี่เพิ่มก็เพิ่มตังค์นะครับ ทางร้านส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับพี่น้องมีรถไม่ได้ใช้งานเอามาตีเทิร์นได้นะครับเอามาตีเทิร์นได้นะครับขอเน้นเป็นสภาพสภาพพอๆกันหน่อยนะครับถ้าเกิดสภาพเอามาซ่อมเนี่ยผมก็ไม่ไหวนะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โฟ น้ำมันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมันมีไอไหม นะครับ
เดี๋ยวน้ำมันก่อนลูกพี่ นี่บอน้ำมันโซล่า
จุดรั่วซึมนะครับก็จะเป็นพวกซีลนะครับพวกซีล พวกซีล พวกซีลเพลาตั้งนะครับประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นแห้งอยู่นะครับฝั่งนี้มีรั่วซีลเพลาตั้งซึมๆนะครับ ฝั่งนี้ก็มีมีมีซึมๆนะครับล้อหลังมีซึมๆนะครับ ฝั่งนี้ไม่มี นะครับ พี ที โอ พร้อมใช้งานนะครับ นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาทเท่านั้นเองนะครับ รับรองพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคานี้นะครับ ทางร้านส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับพี่น้องมีรถเก่า มีรถเก่านะครับไม่ได้ใช้งานเอามาตีเทิร์นได้นะครับมีรถเพลาเดียวนะครับอยากได้สองเพลาก็มาตีเทิร์นได้นะครับ มีรถกระบะอยากได้รถไถก็ได้นะครับ แล้วก็ จัดไฟแนนซ์นะครับผมไม่แน่ใจว่าไฟแนนซ์เขาจะให้กี่บาทเดี๋ยวผมอสอบถามไฟแนนซ์ก่อนว่ามันได้กี่บาทนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งพี่น้องท่านไหนที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะครับ โฟทำงานปกตินะครับ ระบบโฟทำงานปกตินะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับ มาทดลองขับได้เลยนะครับพี่น้องอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับบ้านหนองกวางทองนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูไอมันหน่อยนะครับมีไอไหมนะครับ เปิดเบิ้งไอมันกัน เปิดเบิ้งมีไอวะ
โอ้เสียวมือ
ตรงที่เราวัดดูมันจะอยู่ด้านในหน่อย เห็นไหมครับ ไม่มีไอนะครับ นะครับไม่มีไอนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็นะ
อืม
เดี๋ยวมือเขาพัดลม มันค่อนข้าง
น้องสนใจก็ถามได้ เราเราตัดบึงอีกด้วยกัน
ดูเลย
นะครับ เวลา มันจะสตาร์ทติดยากหน่อยเพราะว่า ปั๊มมันไม่ค่อยดีนะครับลูกปั๊มมันไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขลูกปั๊มให้นะครับมันจะสตาร์ทติดทีเดียวติดตึ้มติดตึ้มเลยนะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวมาดูคันอื่นหน่อยนะครับ รถไถแชมป์นะครับยังอยู่นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับรถไถแชมป์นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวสามสิบสี่แรงให้ดูนะครับพี่น้องท่านไหนที่หาสามสิบสี่แรงนะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับก็พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับรถไถรถแทรกเตอร์สามสิบสี่แรงนะครับ ยันมายันมาติดจองแล้วนะครับยันมาติดจองแล้วนะครับพี่น้อง ที่ต้องการยันมาก็รอกันต่อไปนะครับคันนี้ปรับสภาพแล้วนะครับสี่สิบเจ็ดแรง นะครับ ราคาอยู่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทอ่าบังโคลนนี่เบิกใหม่หมดเลยนะครับชุดบังโคลนชุดด้านหลังนี่เบิก เบิกใหม่หมดเลยนะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมเลยนะครับคันนี้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับพี่น้องท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ